มาอัปเดตนะครับ เจ้าแสนกลหน่อยนะครับพรุ่งนี้นะครับ เจ้าแสนงามนะครับ จะชนนะครับเดิมพันร้อยยี่สิบล้านนะครับ พอยังสดน้ำเชื้อดีนะครับนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะครับ สมัยหนึ่งนะครับ แสนกลนะครับ เคยทำนะครับ สถิติไว้ เจ็ดสิบเอ็ม นะครับพรุ่งนี้นะครับ ลูกเขา นะครับ จะทำการแสดงนะครับ ก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจ นะครับ ให้ลูกเกิดมีสุวรรณด้วยนะครับ ความฝันของ คนทุกคนนะ ที่ทำไก่ออกมาแล้วใช้งานได้จริงนะครับ ยิ่งไฟนี้ด้วยนะครับ ได้ชนเดิมพันแพงๆนะครับ ก็ สู้เท่าที่มีนะครับพรุ่งนี้มีตะวันทีมเสื้อน้ำเงินนะครับ